แสงดาวเป็นเด็กนักเรียนชั้นป ห้า ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ครอบครัวของแสงดาวมีอยู่ด้วยกันห้าคน คือพ่อ แม่ พี่แสงจันทร์ ซึ่งเป็นพี่สาวคนโต ส่วนแสงดาวเป็นลูกคนกลาง และยังมีน้องชายอีกหนึ่งคน ชื่อว่าแสงอาทิตย์ ทั้งสามคนเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน โดยแสงจันทร์อยู่ชั้นป หก แสงดาวอยู่ชั้นป ห้า และแสงอาทิตย์อยู่ชั้นป สี่ ทั้งสามคนพี่น้องห่างกันคนละปี ซึ่งก็เป็นภาระหนักสำหรับพ่อแม่ที่ต้องส่งเสียให้ลูกๆได้เล่าเรียนในโรงเรียนดีๆ ซึ่งพ่อกับแม่เองก็เป็นเพียงพนักงานบริษัทเอกชนธรรมดาธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ก็พยายามที่จะส่งให้ลูกๆได้เรียนโรงเรียนดีๆ ต่อมาแม่ของแสงดาวล้มป่วยด้วยโรคร้าย ทำให้แม่ของแสงดาวไม่สามารถทำงานหนักๆได้ จึงทำให้แม่ของแสงดาวไม่ได้ไปทำงาน ได้แต่นอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ซึ่งตอนนี้ภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ตกเป็นหน้าที่ของพ่อ ซึ่งต้องหางานทำพิเศษเพิ่มเติม เพื่อจะได้เงินมาใช้จ่ายในครอบครัว และเลี้ยงดูคนในครอบครัวทั้งห้าชีวิต ซึ่งทำให้ครอบครัวของแสงดาวมีหนี้สินเพิ่มมากขึ้น บางทีค่าเทอมก็จ่ายล่าช้า ทำให้ต้องมีจดหมายมาทวง ทั้งสามคนพี่น้องก็รู้ปัญหาเรื่องการเงินของที่บ้านดี ทั้งสามพี่น้องจึงตั้งใจเรียนหนังสือ ไม่ทำตัวใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และตั้งใจที่จะเรียนให้ดีๆ เพื่อที่จะได้เรียนจบมาและทำงานดีๆ ช่วยเหลือครอบครัว แสงจันทร์ชวนแสงดาวและแสงอาทิตย์หางานพิเศษทำเพื่อจะได้เงินมาช่วยเหลือพ่อแม่ แต่ทั้งสามก็ยังเด็กเกินไปที่จะไปหางานอะไรทำได้ จึงได้แต่ตั้งใจเรียนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ต่อมาทางโรงเรียนมีประกาศว่าจะมีการส่งเด็กนักเรียนไปแข่งขันต่อปัญหาวิชาการระดับประเทศ ซึ่งจะต้องมีการทดสอบภายในโรงเรียนก่อน ทันทีที่คุณครูมารีมาประกาศให้นักเรียนทราบ แสงดาวดีใจมาก และคิดว่าตนเองจะต้องไปแข่งขันต่อปัญหาวิชาการระดับประเทศครั้งนี้ให้ได้ นักเรียนทุกคนคะ วันนี้ครูมีข่าวดีมาแจ้งให้ทุกคนทราบว่า ทางโรงเรียนของเราจะมีการส่งตัวแทนนักเรียนไปแข่งขันตอบปัญหาวิชาการระดับประเทศ ถ้าใครสนใจก็มาลงชื่อสมัครที่ครูได้เลย ครูจะจัดเทสในโรงเรียนให้ก่อน เพื่อหาตัวแทนแต่ละระดับชั้น ปละคน แล้วก็ไปแข่งขันระดับประเทศ และที่สำคัญนะพวกเธอ ใครชนะเลิศที่หนึ่งของประเทศ จะได้ทุนการศึกษา ห้าพัน บาทเชียวนะ แสงดาวได้ยินดังนั้น ก็คิดว่า นี่แหละ แสงดาวจะต้องทำให้ได้ แสงดาวจะต้องได้รับรางวัลที่หนึ่ง เพื่อจะได้ทุนการศึกษา ห้าพัน บาทนี้ แสงดาวจะเอาเงินนี้มาให้พ่อกับแม่ เพื่อจะได้ช่วยเหลือ แบ่งเบาภาระในครอบครัว ได้ไม่มากก็น้อย หรือว่าอย่างน้อย แสงดาวก็อาจจะขอนำเงินบางส่วน มาซื้อของใช้ส่วนตัวที่อยากได้ ตามประสาเด็กวัยรุ่น ที่เห็นเพื่อนๆ มีของใช้ หรือเสื้อผ้าน่ารักน่ารัก ที่แสงดาวอยากได้แบบเพื่อนๆ แต่แสงดาวไม่กล้าขอให้พ่อแม่ซื้อให้ เพราะไม่อยากใช้เงินในสิ่งที่ไม่จำเป็น แสงดาวนึกฝันว่าอยากจะได้อะไรดี สักอย่างสองอย่างจากเงินทุนการศึกษา และที่เหลือก็ให้พ่อกับแม่ ความฝันนี้มันทำให้แสงดาวมุมานะในการอ่านหนังสืออย่างหนัก ค้นคว้าหาข้อมูลจากหนังสือเก่าๆ ตามห้องสมุด หรือดูใน YouTube ดูใน Google เพื่อจะได้มีความรู้ให้ครอบคลุมทั้งหมด แสงจันทร์และแสงอาทิตย์เอง ก็คิดไม่แตกต่างจากแสงดาว ทั้งสามคนพี่น้องจึงคิดร่วมมือกัน เพื่อจะได้ชัยชนะในที่หนึ่งระดับประเทศของแต่ละระดับชั้นป เพราะถ้าทั้งสามเกิดได้รางวัลที่หนึ่งของแต่ละชั้นกันทุกคน ก็จะได้เงินรางวัลทุนการศึกษารวมกันถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว ทั้งสามพี่น้องจึงช่วยกันหาข้อมูล ช่วยกันติว ช่วยกันอ่านหนังสือ จนในที่สุดทั้งสามคนก็ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนในแต่ละระดับชั้นไปแข่งขันระดับประเทศ แสงจันทร์เป็นตัวแทนของป หก แสงดาวเป็นตัวแทนของป ห้า แสงอาทิตย์เป็นตัวแทนของป สี่ ครูดีใจกับพวกเธอทั้งสามพี่น้องมากๆเลยนะ ทำให้เต็มที่เลยนะ ครูเป็นกำลังใจให้ เอาที่หนึ่งระดับประเทศมาให้ได้เลยนะพวกเธอ เพราะว่าโรงเรียนของเรายังไม่เคยได้รางวัลระดับประเทศเลย ปีเนี้ยครูลุ้นมากๆเลยนะ ทั้งสามพี่น้องก็พยายามอย่างเต็มที่ในการแข่งขันระดับประเทศครั้งนี้ พอผลการสอบออกมา ปรากฏว่า แสงจันทร์ได้ที่สามของชั้นป หก แสงอาทิตย์ได้ที่สองของชั้นป สี่ ส่วนแสงดาว เธอได้ที่หนึ่งของชั้นป ห้า ในระดับประเทศ แสงดาวดีใจมาก เธอขึ้นไปรับรางวัล มีใบประกาศนียบัตร และเงินทุนการศึกษา ห้าพัน บาท ส่วนแสงจันทร์และแสงอาทิตย์ได้รับเพียงใบประกาศนียบัตร แสงดาวตั้งใจว่าจะนำเงิน ห้าพัน บาทนี้ไปให้พ่อกับแม่ทั้งหมด เพราะว่าตอนแรกเธอคิดว่าแสงจันทร์และแสงอาทิตย์จะได้รางวัลด้วย แต่พอไม่ได้ เหลือเงินแค่เพียง ห้าพัน บาท แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะทุกคนก็ตั้งใจกันอย่างเต็มที่แล้ว เมื่อกลับมาถึงโรงเรียน คุณครูมาลีบอกกับทุกคนว่า เดี๋ยวใบประกาศนียบัตรเนี่ย พวกเธอถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว ก็เอากลับบ้านไปได้เลยนะ ส่วนเงิน ห้าพัน บาทเนี่ย ครูคงต้องขอเก็บไว้เป็นส่วนกลาง เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายที่โรงเรียนพาพวกเธอไปแข่งนะ แสงดาวใจหายขึ้นมาทันที หมายความว่ายังไงคะ ครูมาลี ก็คือแบบนี้นะ ครูมองว่าการไปแข่งในครั้งนี้น่ะ มันก็มีค่าใช้จ่ายอะนะ ค่าสมัคร ค่าเดินทาง ซึ่งทางโรงเรียนก็สำรองจ่ายให้ไปก่อน แล้วพอเธอได้รางวัลมาเนี่ย ก็ต้องเอามาคืนโรงเรียนสิ ถึงจะถูก เธอว่าไหม แต่แต่แต่คุณครูไม่ได้บอกแบบนี้ตั้งแต่แรกนี่คะ แหม เธอก็หัดมีใจเสียสละบ้างสิ น้ำใจเสียสละน่ะ สะกดเป็นไหม เนี่ย ทุกคนที่ไปแข่งตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หก ทุกคนที่เป็นตัวแทนโรงเรียน เขาก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจกันทุกคน ครูก็เลยคิดว่า ครูจะนำเงิน ห้าพัน บาทเนี่ย มาซื้อของแจกให้กับทุกคนที่ไปแข่ง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทุกๆคนที่มีความพยายามนะ ครูเชื่อว่าทุกคนก็มีความตั้งใจทำเพื่อชื่อเสียงของโรงเรียนเหมือนกันนะ แต่ แต่นั่น เป็นเงินทุนการศึกษาที่หนูชนะได้ที่หนึ่งมานะคะ ก็บอกแล้วไง น้ำใจ ความเสียสละน่ะ เธอน่ะ ต้องฝึกให้เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนมีความเสียสละให้เป็นนะ ดูอย่างครูสิ ครูอ่ะ อุทิศตัว ทำเพื่อทุกคน ครูยังไม่หวังอะไรเลย ยังไม่หวังผลตอบแทน นี่ ดูครูเนี่ยเป็นตัวอย่างของความเสียสละของความมีน้ำใจ แสงดาวพูดอะไรไม่ออก ได้แต่มองใบประกาศนียบัตรที่ได้รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งระดับประเทศ ความหวังที่แสงดาวจะนำเงิน ห้าพัน บาทนั้นไปให้พ่อกับแม่ ดับวูบลงตรงนั้น แสงดาวเศร้าใจ และคิดว่าถูกคุณครูมารีโกงเงินทุนการศึกษา แต่แสงดาวก็เป็นเพียงเด็กนักเรียนตัวเล็กๆ ที่ถูกผู้ใหญ่ใช้เหตุผลบางอย่าง บังคับให้เด็กนักเรียนอย่างเธอต้องยอมรับ สำหรับเรื่องนี้ ถ้าคุณเป็นแสงดาว คุณจะทำยังไง คุณจะไปเรียกร้องความถูกต้อง หรือคุณจะเก็บเรื่องนี้เงียบๆไว้ ว่าถูกครูโกงเงินเด็กนักเรียน ไว้เป็นปมในใจต่อไป